สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนกรองอากาศของรถ มาสด้า BT50 pro นะครับ เราก็สั่งซื้อมาเองนะครับ <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดออกมาดูก่อนนี่ที่เราสั่งซื้อออกมาก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ของใหม่นะครับที่เราสั่งซื้อมาเราวางไว้ก่อน ทีนี้เรามาถอดกันครับ นี่ตัวนี้ก็เปิดคลิปมันออกมานะครับ นี่ง่ายๆนี่นะครับ เปิดออกมาเลยเปิดออกมาเลย อันนี้ถอดได้ไหม ถอดออกมาก่อนนี่โอ้ดำมากเลยนะครับ <laughs> นี่ของเก่านะครับโอ้โหดูฝุ่นนะครับ นี่ดำปีเลยเนาะนี่ดำมาก อันนี้ของใหม่เดี๋ยวเราก็เอาของใหม่ใส่เข้าไปเลย แต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้มันเบาอะอันนี้หนักกว่า แต่ก็ใกล้เคียงกัน แต่อันนี้จะเบากว่า นี่นะครับ ดูเทียบกันให้เห็นนี่ความดำนี่ของเก่า นี่ของใหม่นะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่เราวางไปอย่างนี้ มันจะมีล็อกของมันอยู่ นี่นี่มีล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็วางให้พอดีล็อกมันเนี่ย นี่นะเดี๋ยวผงออกก่อน มีผงนี่มีล็อกพอดีเลยตรงนี้นี่เราก็วางลงไปเนาะนี้เราก็ใส่ลงไป ปิดให้เข้าพอดีล็อก แล้วก็ติดกิ๊บนี่นะครับ ติดกิ๊บติดกิ๊บพอดีเนาะติดกิ๊บเฮ้ยมันเหมือนไม่แน่น ไม่ลงล็อกหรือเปล่าลงล็อกแล้วอ่ะนี่ปึ๊บแล้วก็อันนี้เสียบกลับเข้าไปเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันตัวนี้เข้าไปเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ง่ายๆแค่2นาทีเรียบร้อยนี่ของเก่านะครับดำมากเลย ก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนใครไม่เคยเปลี่ยนเองก็ลองซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไปดูคลิปอื่นของเรากันด้วยนะครับ นี่วันนี้เปลี่ยนง่ายๆแบบนี้เอง2นาทีเสร็จแล้วนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ไม่ต้องไปจ้างช่าง อย่าลืมกดติดตามให้ดูคลิปอื่นของเราด้วย สวัสดีครับ